นี่เป็นการแสดงมากความสามารถของแมวน้ำแอฟริกาใต้ครับ ที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมในโซนจัดแสดงแห่งนี้ แมวน้ำแอฟริกาใต้หรือแมวน้ำเคปเฟอร์ซีล มีถิ่นอาศัยบนเกาะบริเวณชายหาดที่เป็นโขดหิน ที่มีการขึ้นลงของน้ำทะเลในเขตแอฟริกาใต้และออสเตรเลีย ชอบกินปลาเป็นอาหารหลักรวมทั้งปลาหมึกและหอย ออกจับปลาในทะเลใกล้เกาะเล็กๆ และขึ้นฝั่ง แมวน้ำเคปเปอร์ฟิลด์เป็นสัตว์สังคม อยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ ชอบล่าเหยื่อและหากินตามผิวน้ำหรือน้ำตื้นๆ หากินปลาตามเรือของชาวประมง แมวน้ำมีน้ำหนักราว สองร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ความยาว สองจุดหนึ่งห้า เมตรครับ ตัวเมียมีสีลำตัวเป็นสีน้ำตาลเทาครับ และมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้าหก เมตร อายุเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ ปี และแมวน้ำเป็นสัตว์ที่มีความเสี่ยงต่ำต่อการสูญพันธุ์ครับ